ทิ้งแบรนด์เนมทำนา แชมเปญเอ็กซ์ขายน้ำพริกทำไร่นา แฮปปี้ทำใจยุคใครยุคมัน แบรนด์เนมทิ้งหมดอดีตเซ็กซี่สตาร์แชมเปญเอ็กซ์ขายน้ำพริกทำไร่ทำนาแฮปปี้ทำใจยุคใครยุคมันมีมากกินมากมีน้อยก็กินน้อย หายหน้าเกือบ 20 ปีภูมิใจคนยังจำได้ อดีตนางแบบนักแสดงเซ็กซี่สตาร์แชมเปญเอ็กซ์อัปเดตชีวิตหลัง fade ตัวออกมาจากวงการว่าตอนนี้ก็ทำไร่ทำเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ทำน้ำพริกขายไปออกบูธบ้างทำเป็นธุรกิจบ้างและเป็นงานอดิเรกบ้าง เราใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงไม่ต้องทำให้เราลำบาก เราเหนื่อยเราก็พักของขายดี ต้องหมั่นโพสต์แต่ไม่ได้เล่นเฟซบุ๊กคนสั่งในเฟซบุ๊กอินสตาแกรมก็เล่นไม่เป็น เข้ามาในเมืองคนก็ทักก็จำได้จำหน้าตาได้ภูมิใจถึงหายไป 20 ปี พอเข้าเมืองปุ๊บคนก็จำได้ แต่เราไม่ได้เข้ามาอยู่ในวงการบันเทิง จังหวะโอกาสเวลามันเปลี่ยนไปหมดแล้ว เรื่องละครถ้ามีโอกาสเราก็ทำได้ ถ้าจังหวะยังไม่มาโอกาสยังไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร เพราะเราได้มาหมดแล้ว เมื่อก่อนเป็นอาชีพของเราตั้งแต่แรกยังคิดถึงอยู่ แต่ทุกวันนี้น้องๆคนรุ่นใหม่เขาเข้ามาเยอะก็ไม่ได้เจอผู้จัดการเลย คนเขาก็ลืมเราไปบ้าง ก็อย่าไปคิดมาก มันขึ้นอยู่กับแต่ละยุคแต่ละสมัยเราต้องทำใจอยู่ในยุคของใครของมัน ค่ะก็เป็นเรื่องราวของอดีตเซ็กซี่สตาร์แชมเปญเอ็กซ์นะคะ แม้ว่าจะผ่านมา 20 ปีแล้ว แต่เธอก็ยังสวยเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมาก ซึ่งเธอก็บอกว่าหลังจากที่เธอห่างหายจากวงการแล้วเธอก็ไปใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง มีน้อยกินน้อย มีมากกินมาก ถือเป็นการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายและมีความสุขในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ โดยภาพของเธอจะเป็นอย่างไร วิถีชีวิตของเธอจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปชมภาพของเธอพร้อมๆกันเลยค่ะ